วัสดีครับจะมาทดสอบวงจรของตัวนี้นะครับชื่อว่าโมดูล N E ห้าห้าห้า นะครับโมดูลตัวนี้จะใช้ไฟเลี้ยง ห้า โวลต์นะครับจะมีแบบ สิบสอง โวลต์ด้วยนะครับแต่อันนี้ของผมเอามาจะเป็นตัว ห้า โวลต์ด้านนี้จะเป็นด้านที่ไว้จ่ายไฟ ห้า โวลต์ตรงตัวบอร์ดจะมีเขียนอยู่นะครับว่าเป็น วี ซี ซี กับกาวเราก็ต่อบวกเข้า วี ซี ซี กาวเข้าลบนะด้านหนึ่งก็จะเป็นรีเลย์ตรงกลางก็จะเป็นขาคอมแล้วขาด้านบนนี้ก็จะเป็น เอ็น โอ ด้านล่างก็จะเป็น เอ็น ซี นะครับขาที่ใช้งานจะใช้ด้าน เอ็น โอ วิธีต่อผมก็จะต่อมาที่ตรงนี้แล้วก็จะมาเข้าฐานแล้วก็จะวนตรงนี้เข้ามาหาหลอดไฟแล้วก็เอาหลอดไฟเข้ามาที่ขา เอ็น โอ นะครับการทำงานของตัวนี้ก็จะเป็นตัวหน่วงเวลานะครับโดยการปรับเวลาหน่วงก็จะปรับที่ตรงนี้ให้เราหมุนหมุนที่ตัวนี้นะครับถ้าหมุนตามเข็มนาฬิกาเวลาก็จะเพิ่มขึ้นบนเข็มนาฬิกาเวลาก็จะลดลงเราลองมาทดสอบการใช้งานนะครับจะเริ่มจ่ายไฟ ห้า โวลต์นะครับปึ๊บสังเกตมันก็จะหน่วงเวลายังไม่เริ่มทำงานสักพักหนึ่งมันก็จะทำงานทำงานผมก็จะเป็นหลอดไฟตรงนี้ก็จะติดลองหมุนตรงนี้ผมลดเวลาลงนะครับหมุนลักษณะทวนเข็มนาฬิกาเยอะๆหน่อยโอเคหยุดจ่ายไฟเลี้ยงปุ๊บก็ตัดการทำงานแล้วก็คีบใหม่ปุ๊บจ่ายทำงานเห็นไหมครับถ้าดูรอบนี้จะเร็วกว่ารอบที่แล้วไฟจะติดเร็วขึ้นนะครับตัวนี้จะเป็นตัวไว้หน่วงเวลานะครับสวัสดีครับขอบคุณครับ